ไปไปเฮียเจนไป
ถ่ายกล้องนี้เลยเนี่ย
ฟอร์จูเนอร์ไปทางขวาฟอร์จูเนอร์โอเคฟอร์จูเนอร์เลี้ยวไปทางขวาหน่อยโอเคครับ แล้วเปิดซ้ายซ้ายซ้ายขึ้นแล้วคล่อม โอเคเร่งด้วยเร่งด้วย พอพอพอขวาเลี้ยวขวาฟอร์จูเนอร์เฮียเจไม่ต้องฟังผมนะ โอเคไปไป เร่งเร่ง เร่งเร่ง เฮียเจไม่ต้องฟังผมนะผมบอกฟอร์จูนอย่างเดียวเดี๋ยวจะหลงกันไปไป อันนี้ ต้องดึงเพราะว่าคลัตช์ไหม้แล้วครับ
ตามลายคันหน้าไปเลย
คันนี้ตามลายคันหน้าแล้วดูมุมล้อขวาไว้ชะโงกหน้ามาดู มันจะล็อกแค่ล้อขวาล้ออื่นมันจะไม่ล็อกระวังให้ดี พวงมาลัยซ้ายไปโอเค เร่งหน่อยคันดำเร่งหน่อย คันดำเร่งหน่อยโอเคโอเคโอเค มันคันหลังมันติดล็อกไปไป โอ้ <laughs> ใครบอกหรือดูแล้วใครบอกหรือ
เอียงเดี๋ยวเอียงตกใจดีกว่าพี่นาย
ได้ได้ได้ เร่งไว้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 คันดำเร่งไว้คันดำเร่งไว้โอเคสวยงาม ไปเรื่อยๆยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> มีออกตัวดับด้วย
รถดับเลย ปวดเกินอ่ะรีโว่ลากรถดับขึ้นมาเลย
สุดยอดลากรถดับขึ้นเนินเลยอะ